เห็นอย่างเงี้ยมันดูเป็นแค่ถ้วยแก้วเบาๆนะแต่พอมันมาอยู่บนคนแล้วอ่ะมันหนักมากนะ ใช่ไหมพี่มันจะเหมือนใครนั่งทับเหมือนมีครกเลย ใช่ไหมความรู้สึกเนี่ยมันจะรู้สึกหนัก
ครับ มันจะรู้สึกหนัก
หนักมากๆแบบลุกไม่ขึ้นหนัก ใช่มันคือเส้นลมปราณในการไหลเวียนในร่างกายอย่างเงี้ยครับแล้วมันตัวเนี้ยมันจะเข้าไป คือทฤษฎีของแพทย์แผนจีนมันจะมี2ลักษณะก็คือทฤษฎีของเส้นลมปราณแล้วก็จุดฝังเข็มจุดทางเดินของประตูลมปราณต่างๆ361จุด นะครับซึ่งแผงหลังของเราเนี่ยมีจุดเยอะมากเป็น100จุดแล้วถ้าเราวางตำแหน่งได้ถูกต้องไม่ใช่ซีซัวซีซัวทำนะมันจะรู้สึกได้ถึงมีแรงกดแรงต้านเพื่อทำให้มันอย่างเงี้ยจับมันไว้ก่อน แล้วพอเราปล่อยพอถึงเวลาเราปล่อยปุ้งมันก็จะเกิดการ ชี่ก็คือพลังงานที่มันไหลเวียนอ่ะแล้วมันติดขัดอยู่ทำให้เกิดโรคพอเราไปกดมันไว้ก่อน แล้วปล่อยทีเดียวปึ้งให้มันทะลวงฟู่อีกรอบหนึ่งเพื่อให้ชี่หรือลมปราณมันไหลเวียนได้ทั่วร่างกาย มันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นหายจากอาการปวดอาการของโรคได้ แต่ในเชิงของชีววิทยานะครับแล้วก็ อันนี้เป็นทฤษฎีโบราณที่เขาสอนกันมานะเพราะอาจจะ 2,000 ปีที่แล้วอาจจะยังไม่มี